เปลี่ยน feel พาไปดูภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตสุดมันกันบ้างดีกว่านะคะที่จบลงไปแล้วครับพี่น้องกับ สี่สิบ ปีคาราบาวนะคะที่งานนี้ขนทั้งเพลงฮิตแล้วก็เพลงดังมาร้องกันกว่า สี่สิบ เพลงเลยค่ะ งานนี้สาวกเพื่อชีวิตรวมตัวกันแน่นฮอเลยนะคะเพื่อร่วมร้องบทเพลงของคาราบาวค่ะศิลปินในตำนานที่ยังมีลมหายใจขนมาร้องแล้วก็เล่นกันแบบไม่มีพักมากถึง สี่สิบ บทเพลงด้วยกันนะคะให้สมกับเป็นคอนเสิร์ตครบรอบ สี่สิบ ปีวงคาราบาวค่ะก่อนจะปิดตำนานวงและสมาชิกดั้งเดิมลงพร้อมกันกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งในเดือนเมษายนปีหน้าค่ะ